อ่ะวิชพลวรชิตดูนี่ ไอเนี่ย อันนี้เราเรียนสระอีสระอีใช่ไหมอ่าแต่ในเนี้ยมันมีตัว ไอ ตัว ไอ เนี่ยถ้าไม่มีตัวสะกด และอยู่พยางค์ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเท่ากับ มันจะเท่ากับสระไออ่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษไม่มีไอไม้มาลัยหรือว่าไอไม้ม้วนเขาไม่ได้แยกอย่างนั้นไอก็คือไอไปเลย นะ แต่ว่าเราเรียนสระอีสระอีเราอยากได้อะไรครับ ไอที่เป็นสระอีสระอีเราต้องทำยังไง ต้องอะไรครับ หากมี หากมี ตัวสะกด หรือ อยู่พยางค์ ที่สอง ขึ้นไป เราถึงจะได้สระอีหรือสระอีครับ งงไหม อ่าอ่านใหม่สิหนึ่งสองสามไอ
ไอ ไม่มีตัวสะกดอยู่พยางค์ที่หนึ่งไอ หากมีตัวสะกดหรืออยู่พยางค์ที่สองขึ้นไป เป็น
สระอีหรือสระอี โอเคครูเข้าใจว่างงครูยังงงเลย อันนี้เรียงใหม่นะครับไอเนี่ยเป็น เป็น เป็นสระเป็นเป็นสระไออ่ะเป็นเสียงไอเนี่ย เมื่อ ไม่มีตัวสะกด เมื่อ ไม่มี ตัวสะกดอ่ะ ไอเป็นสระไอเมื่อไม่มีตัวสะกด และ อยู่ พยางค์ที่หนึ่ง หากมีตัวสะกดหรืออยู่พยางค์ที่สองขึ้นไปเป็นสระอีสระอีอ่ะดูตัวนี้นะครับ เอ่อ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรวิชพล อันนี้คือตัว
เค
ฮะ ใช่เหรอชมพู่ ตัวอะไรวรชิตตัวอะไร
ตัว
ราเชลตัวอะไร
เอชค่ะ
ตัว H หรือว่าตัว H ของเธอนั่นแหละอันนี้ออกเสียงอะไรครับ ออกเสียง H นะ H เฮ ถ้าเราแทนภาษาอังกฤษเราจะได้ตัวนี้ เสียงเหสองตัวใช่ไหมเฮเฮเฮ อันนี้ลบไปก่อน เราบอกว่า เป็นสระไอเมื่อไม่มีตัวสะกด อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
ว่าไฮ
เฮบวกไออ่านว่า
ไฮ
อ่านว่าไฮ เห็นไหมอันนี้มีตัวสะกดไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะและเขาบอกว่า ต้องอยู่พยางค์ที่หนึ่งอันนี้มีกี่พยางค์
หนึ่งพยางค์
มีพยางค์เดียวก็แสดงว่าเขาอยู่พยางค์ที่หนึ่งใช่ไหมวิทยาพล ใช่ไหมวรชิตเฮเฮ บวกไออ่านว่า
ไม่
อ่าเอาอีกคำหนึ่งเอาอีกคำหนึ่ง M ออกเสียง
มา
ครูเติม I ไปเป็น
ไม่
เป็นไม อันนี้พอเข้าใจตัว I หรือยัง
เข้าใจ
อ่าโอเคตอนนี้มันมีอยู่สี่แบบอะแบบแรกก็คือไม่มีตัวสะกดเป็นสระไออ่ะเราลองเติมตัวสะกดให้มัน ตัวนี้เหมือนกัน ให้ เมื่อกี้เป็นไฮอยู่ดีๆอ่ะพอเติมตัวสะกดกลายเป็นสระอะไรครับ
สระอี
อีหรือสระอีใช่ไหมแต่ครูให้เป็นสระอีก็ได้อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ อ่านว่า
ฮิต
ฮะ
ฮิต
นี่นี่เวลาเธอแต่ง
ฮิต
เอออันนี้เป็นสระไอหรือสระอีตอนนี้
สระอี
เพราะ
ว่ามีตัวสะกด
ทีคือเธอ ฮิต
ฮิต
เราได้คำว่าฮิต อันนี้เหมือนกัน M I อ่านว่า
มิ
ฮะ
มิน
มินหรือมิน
มิน
เนเน N ใช่ไหม
มิน
เมออกได้ได้คำว่าเมอได้คำว่าเมอเมออีเพราะว่ามีตัวสะกด
มิน
เราได้คำว่ามิน อันนี้คือตัว I อันแรกก็คือ ถ้าไม่มีตัวสะกด เป็นอะไรครับ
เป็นสระอา
ถ้าถ้ามีตัวสะกดเป็น
สระอี
อ่าโอเค อันนี้ ไปละ อันนี้ไปละ เหลือพยางค์ที่หนึ่งกับพยางค์ที่สองอ่ะ ลองดูครับ ลองดูพยางค์ที่สอง
จันทบุรีนะคะ
อืม
จังหวัดเรียนเอ้ยแค่เจ็ดจังหวัด
อืม อ่ะโอเค ดูดูคำนี้ ดูคำนี้วรชิต ดูคำนี้ ทุกคนดูคำนี้ อันนี้ เออเดี๋ยวก่อน เอานี้ดีกว่า อันนี้ อ่านว่าอะไร
อ่านว่า ตา นาย
ซาไนเหรอ
ไม่ใช่
ดูนะ S S อันนี้เราได้คำว่าซาใช่ไหม เมื่อกี้ครูบอกว่ามันจะเป็นสระไอเมื่อไหร่ครับ
เมื่อ
ไม่มีตัวสะกดใช่ไหม
ไม่มีตัวสะก
และต้องอยู่พยางค์ที่หนึ่งด้วย
ด พยางค์ที่หนึ่ง
แสดงว่าอันนี้อยู่พยางค์ที่เท่าไหร่
ที่สอง
เพราะอันเนี้ยพอมันอยู่พยางค์ไม่มีตัวสะกดก็จริงนะ แต่พออยู่พยางค์ที่สอง
เป็นสระอี
เขายังเป็นสระไออยู่ไหมตอนนี้
ไม่เป็นแล้วครับ
อืมเพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่า
ตานี นี่
ซานิเป็นชื่อดารา ทำไมเขาไม่อ่านซาไน
เพราะ ไอ
ไม่
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ไม่อยู่พยางค์ที่หนึ่ง
เพราะมัน เพราะมันอยู่พยางค์ที่สองไง อืม อยากจะให้ไอออกเสียงไอหนึ่งต้องอยู่พยางค์ที่หนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
อืม แล้วถ้ามันอยู่พยางค์ที่สองมันจะออกเป็นสระ
อี
ทันที อ่าโอเค ต่อไปเราบอกว่าหากมีตัวสะกดหรืออยู่พยางค์ที่สองขึ้นไปเป็นสระอะไรครับ
อี อี
เช่นเดี๋ยวนะ มีตัวสะกดหรืออยู่พยางค์ที่สอง อืม เป็นสระอีหรือสระอีนะครับ อันนี้มีใครงงกับอันนี้ไหม
ไม่งง
งงไหม
ไม่งง
เอามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น
ไอ
ชื่อครูเนี่ย อันนี้ออกเสียง
เซอร์เซอร์
เซอร์ก่อนครูยังไม่เขียนอะไรเลย ถ้าแบบนี้อ่านว่า
ใส่
อ่านว่าไซ ครูเติมทีไปหนึ่งตัว
สิบ
อ่านว่าไซไหม
ไม่อ่านแล้วครับ
เพราะว่ามีตัวสะกดใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็อ่านว่าสิบ
พา
ต่อไป หากเป็นไอเป็นตัวสะกด หรือเขาบอกว่ามันมีอีกนิดนึงนะ เอ่อต่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเขียนตรงนี้ต่อ หากเติม e ข้างหลังตัวสะกด หากเติม e ตัว e เนี่ยหลัง
หลัง
ตัวสะกด เออ ก็จะออกเสียงไอ งงไหม
ไม่งงค่ะ
เช่นคำว่า อันนี้ วิชพลอยากขอโทษอันนี้ออกเสียง
เบอร์เบอร์พี
ใช่ไหมชมพู่ ใช่ไหมวรชิต อ่านอันนี้หน่อยอันนี้อ่านว่า
บาย
ตอนนี้อ่านว่าใบใช่ไหม เอ่อ นี่ล่ะ
พยางค์พิเศษ
ตอนเนี้ยตอน
บิ๊ก บิ๊ก
อ่านว่าอะไรครับ
บิ๊ก
เพราะอะไร
เพราะมีตัวสะกด
มีตัวสะกดใช่ไหม แล้วครูบอกว่าหากเติม e หลังตัวสะกดก็จะ ได้เสียง i ครูเติม e หนึ่งตัว
บาย
เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะอ่านว่า
บาย
bike
บายบายบาย
bicycle เธอเคยเห็นไหม bike อย่างเงี้ยพอมี e ข้างหลัง มันมันอารมณ์เหมือนอะไรนะ a พอมีตัวสะกดเป็น a พอเติม e ข้างหลังกลับมาเป็น a อย่างนี้ อันนี้เหมือนกันครับพอเติม e ข้างหลังกลับมาเป็น i เหมือนเดิม อ่ะวรชิต
ครับ
M I C E อ่านว่า
อันว่า อา
หืม
บาย
ฮะนี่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  อ่านว่า
ไม้
ไม้ ทีนี้ ต่อไป ชมพู่ S I Z E อ่านว่า
ไซ
ไซหรือไซ
ไซ
ไซเนาะ ถ้าแบบนี้ไซ สิบ ไซ ต่อไปราเชล มันเป็นชื่องานหนึ่งในอำเภอปายอ่ะ
บัน
หืม
ใจ
อืมใจชื่อว่างานใจฝรั่งเยอะมาก ถ้าแบบนี้ล่ะ
ใจ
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 ใจ ใจ
จิฟ
จิ๊บ
ใจ
ใจ
อันนี้คือตัว I ตัว I ตัวเดียวนั่นน่ะยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลย เออเดี๋ยว เอาแปรงลบกระดานมาหน่อย อืม อันนี้มีอะไรงงไหมกับตัว I
ไม่
อ่ะ อ่ะดูดูคำนี้ดูคำนี้ดูคำนี้ต่อ อันนี้ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
อ่านว่า
อืม
ลูกทักก็เหรอ
นี่นี่ อันนี้อ่านว่าอะไร
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่านว่า
อ่ะ ถ้าอ่านไม่ออกมาแกะด้วยกัน ดีได้ตัวอะไร
ดาดา
E
สระอี
มีตัวสะกดปะ
ไม่เอ
ไม่มีนะ เขาบอกว่า E เนี่ย ถ้าไม่มีตัวสะกดเราได้สระอีสระอีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราได้คำว่าดี และนี่ล่ะ
วี
V อ่ะ
วอแหวน วออี
ถ้าแบบนี้อ่านว่า D อะไรครับ
ดี ดีวี
ดีวิ
ดีวิวิ
ทำไมยังไม่ได้คำว่าดีไว้ครับ เพราะว่าอยู่พยางค์ที่
หนึ่งสอง
อยู่พยางค์ที่สอง
สอง
ตัวเนี้ยยังได้คำว่าดีวิ อ่ะ ต่อไป ดีอะไร
ดีดีได้ ดีดีวาย
อืม ยัง
ดีวิดี
ดีวิท
ดีวิ
อืม ดีวิท แล้วอันนี้ล่ะ
ดีไว้วะ
ฮะ
ไว้
ดีไว้ อืม
ดีไว้
แต่ว่าท่านชื่อในพระคัมภีร์เนี่ย
ดีไว้
เออมันจะเขียนอย่างนี้ D A V I D อันนี้อ่านว่าเดวิดนะครับ เขาจะเขียนว่าเดวิด อันนี้งงไหมกับตัว I
ไม่งงค่ะ
ไม่งง ถ้าไม่งงแล้ว เรามาดูตัวอื่นกันต่อไหม
ค่ะ
ไอ ไปแล้วนะครับ ไอ ไปแล้ว ต่อไป มาดู I มาดูสองตัวนี้เลยครูจะสอนทีเดียวกันเลยเอ่อ E สองตัว เราเรียกว่า double E เนาะ หรือว่า I E สองตัวเนี้ย จะมีตัวสะกดหรือไม่มีก็ตาม เป็นสระอะไรครับ
สระอีอี
เสมอ เป็น อีหรือ
อี
E เสมอครับ จะมี
ตัวสะกด
มี หรือ
ไม่มีก็ตาม
จะมีตัวสะกดหรือไม่มีก็ตาม เช่นคำว่า S ออกเสียง
เตอ
วิทยาพล S ออกเสียง
เตอเตอ
ชมพู่ อ่านว่า
ซี
C ถูกไหมวรชิต
นะครับ
อันนี้อ่านว่า
อ่านว่า
C วิชพลอ่านว่า อ่านว่า C นะ แล้วอันนี้เหมือนกัน ครูเติม N ไปหนึ่งตัว อ่านว่าอะไรราเชล
อ่านว่า
ซัน
ซิน
ซันอะไรเราเรียนอันนี้อยู่
ซีน
ซีน เห็นไหมครับ เราจะ เห็นว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีก็ตามมันเป็นสระอีหรือสระอีใช่ไหม อันนี้ เช่นคำว่า อันนี้อ่านว่า บาอะไร
บา
บาร์บี้
บาร์บี้ บาร์บีคิว
บาร์บี้
บาร์บี้
เบบี้
บาร์บี้
อันนี้เหมือนกันครับ เหมือนอันนี้เลย เนาะ e สองตัวกับ i e ไปละต่อไป เหลือ y ครับ เหลือ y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  อ่าน y ให้ครูหน่อยสิ
Y
y y
เจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจอเจอ Y ครับ
เป็นอะไรครับ
Y เป็นสระไอเมื่ออยู่พยางค์ที่หนึ่ง E อยู่พยางค์สอง ยังสอง ขึ้นไป
อืม ต่อ
สระอี
เช่น
อ่าโอเค
เช่น
อ่านดูอ่านอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่า y เนี่ยเป็นสระไอที่มันไม่ใช่ไม่ใช่สระไออย่างนี้นะ มันเป็นสระไอเป็นสระไอเสียงยาวอ่ะ i y เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นสระไอซึ่งใน ภาษาไทยไม่มีหรอกสระไอแต่ว่าเสียงของมันคือเสียงไอเมื่อไหร่ครับ
เมื่อ
พยางค์ที่หนึ่ง
หากอยู่
พยางค์ที่สองเป็นเป็นส ระอี
อี
อืมมันมียี่ห้อซิมอยู่ยี่ห้อหนึ่งอะ M ออกเสียง
มามาเอ็ม
อันนี้อ่านว่า
วาย
อ่านว่า
สระไอเนี่ยอ่านว่า
ไม่
เราได้คำว่า
ไม่
M M ใช่ไหม
ใช่ครับ
Y เป็นสระไอก็ได้คำว่า
ไม่
my อืมแล้วอะไรอีกอ่ะ ต่อไปต่อไป
ต่อไปต่อไป
เราได้คำควบกล้ำครับเคอ
คือเร
อ่านว่า
ว่าใคร
cry แปลว่าร้องไห้นะครับถ้าเอเดน cry นะครับ เป็นสระไออันนี้อยู่อยู่พยางค์ที่เท่าไหร่นี่
พยางค์ที่หนึ่
เนี่ยเพราะมันมีพยางค์เดียวใช่ไหมมันก็เป็นพยางค์ที่หนึ่ง
ง
ใช่ครับ
และเขาบอกว่าหากอยู่พยางค์ที่สองขึ้นไป จะเป็นสระอะไรครับ
สระอีอี
เราอยากได้สระอีสระอีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมันมันมียี่ห้อขนม แต่ว่าไม่น่าจะเขียนแบบนี้หรอกอืมอันนี้อ่านว่าอะไร
ไม่
ไม่ได้เหรอ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ตรี
ไม่อะไรครับ
ไม่ดี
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 เป็นขนมมัชเมลโล่นะครับ ไม่อันนี้เป็น Y เหมือนกันนะ ดูนี่ดูนี่ เป็น Y เหมือนกัน แต่ทำไมพยางค์ที่หนึ่งออกเสียงอะไรครับ ไม่พยางค์ที่สองออกเสียง e เป็น ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ดีนะ ไม่ดี
ไม่ดี
เออเช่นคำนี้ อันนี้อ่านว่า
ว่า
มิมี่
มีมี่
อันนี้ไง มันไม่มี
เป็น
มีไม่เขาไม่ได้บอกนี้นี่
มีมี่
อืมแล้วก็มียี่ห้อเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ อันนี้ครูยังไม่ได้สอนเป็นสระโอออกเสียงโอครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่า โซอะไรครับ
นี่โซโซ
โซนี่
นี่
เห็นไหมทำไมไม่อ่านว่าโซไน
เพราะ
อยู่อะไรอยู่พยางค์ที่
ไว
นี่นี่อยู่พยางค์ที่เท่าไหร่
พยางค์ที่สอ
เออ อันนี้คือสระอายนะครับ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาอันนี้ช่วงบ่าย